พี่น้อง มื้อนี้มาเก็บสะระแหน่ไปปรุงอาหารครับ สะระแหน่ปลูกไว้ในกระถาง งามคักเลยครับ มื้อนี้ได้เวลานำไปปรุงอาหารแล้วครับ ในกระถางครับ ปลูกไว้ในกระถาง แล้วก็มีเพาะต้นอินทผลัมไว้ครับ นี่ต้นนี้ แล้วเอาสะระแหน่มาปลูกแกม เพราะว่าสถานที่ผมอยู่เนี่ยมันแคบครับ งามครับ นี่ครับ เก็บเอาไปแค่ไปปรุงอาหารในครัวเรือนแค่นั้นครับ ก็เลือกแต่ใบสวยๆ งามๆ มัน ปลอดสารพิษครับ บ่ต้องไปซื้อตามท้องตลาด เพราะว่าเฮามีสถานที่พอสิได้ปลูกอยู่ บ่ต้องเดินทางไปไกลครับ เข้ามาหลังบ้านก็ได้ เก็บไปปรุงอาหารเลย นี่ครับ ก็ถือว่างามทีเดียวครับ ปลูกง่ายๆ ครับ แค่เอาต้นพันธุ์ การปลูกก็ปลูกง่ายๆ ผมเอาแค่นี้ครับ มาเสียบไปสองสามต้นในกระถางเนี่ย ก็สามารถแผ่กระจายไปทั่วกระถาง กระถางนี่ก็ปลูกไปสองอย่างครับ ตัวนี้คืออินทผลัม เอาสะระแหน่มาเสียบไว้ ให้มันเจริญเติบโตไปพร้อมกัน ต่างคนต่างเติบโต บ่ได้แย่งอาหารกันครับ เพราะว่ามันเป็นพืชคนละชนิดกัน นี่ครับ เอาแค่พอกินครับ พอปรุงอาหารในมื้อนี้ สะระแหน่ปลูกเองปลอดสารพิษ ไม่ต้องไปหาซื้อเขา ครับผม สวยงามทีเดียวครับ